สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ไก่พามาเดินตลาดนาเกลือนะคะ พัทยา เราจะมาซื้อปูดำ ปูไข่
ไก่เอาหอยแครงอีกว่านะ
หอยแครงพอแล้ว2 โลแล้ว
มันสดชื่นดีนะ
มันสดสุดอันนี้ก็สดชื่น
เอาพอหรือยังถึงโลยัง
เขาบอกว่ายังบ่พอโลว่าจัด
อาหารทะเลเยอะมาก พาน้องพอลิน่ามาเล่นน้ำก็เลยแวะมาตลาด ซื้อหอยซื้อกุ้งซื้อปูไปทำกิน คนเยอะมากเลยค่ะ ตอนเย็น 5 โมง นุ่งกุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆ กำลังชั่ง ปู ของทะเลเยอะมากหอยอันนี้ก็แซ่บนะ อาหารทะเลสดๆ
ใส่ไม้ตายโหเนาะ
กุ้งมังกร อุ้ยปลาหมึกแม่
นี่ไงดูหอมนี่ไงย่าง
ถูกมากเลยอ่ะ ดูปูโล400กว่า อุ้ย เอาอะไรเอากุ้งมังกรกันเหรอ
ไปเอา
เอาตัวหนัก
ตัวนี้ตัวไหนเนี่ย ฮะ เอาตัวนี้เหรอ
เหลือแค่2ตัวนั่นเหรอตัวใหญ่อ่ะเหลือ
ตัวลดให้200
ตัวเท่าไหร่
เหลือตัวละ
เอาสองตัว
900ว่าซั่นมา
เอา900เหรอ
900 บาท
ซื้อไปเยอะๆกินให้หมดกันนะ ทั้งกุ้งทั้งหอยทั้งปู ไม่น้ำจิ้มเดี๋ยวเย่ตำเอง
是2只500。
ไข่เนี่ยไข่ด้วย
ไข่ด้วย
ไม่พัดปูมาอื่น
ฮะ ผัดบ่เอาไปผัดบ่เอาไปผัดเอาไปผัดผงกะหรี่ เอาปูเพิ่มอีกเหรอ ถูกมากเลย ถูกค่ะ
สี่ตัวเหรอ
อันนั้นตัวละพันเหรอ
มันอยู่ในแก้วเอาจับรวมใส่กันก็ได้เหรอ ใส่น้ำกันได้ได้ไหม
บ่เฮามีแล้วเฮามีแล้ว
ไม่มันซื้อมาแล้ว เอาหาตัว
บ่ต้องเอาไข่มันดอกเออ
ปูไข่ก็เอาแล้วยังมาเอาปูม้าอีก
คนมันมีสตังค์
เกลือบักนาวลูกนั่นนั่นบักนาว
ตลาด
นี่ไงมะนาว เอามา นี่นี่ มะนาวสวยๆ โอ้คนเยอะ ของ ปลาแซลมอนก็มีนะคะปลาแซลมอน
ผมไปวนรถออกมาได้บ่
ไปเลยลูกไปเลย
แต่ผมวนรถออกมาเลยนะ
มีพริกอยู่ตัวลูกเห็นบ่
มีพริก
มีพริกอยู่ตัว
มีกุ้งอยู่เอ้ยเดี๋ยวจะจังสิไปซื้ออันมะละอยู่ตลาดไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา มะละ เดี๋ยวไปซื้ออยู่ตลาดบ้านเขาเอา อันนี้ปูจะเป็นที่เขาแกะไว้แล้ว
เดี๋ยวบ่เอาตีเนี่ย อยากได้บ่
หอยนางรม
แมนบ่ล่ะเนี่ย
แม่นน่ะเนาะหอยนางรม
หนึ่งอัน
หึ แม่น ตัวใหญ่ๆเลย
เปื่อยๆมันก็จะ บ่แม่น
โอ้ยหอยแมงภู่บาดแม่มั้ง หอยแมงภู่มาจับไห่มาจับไห่ โอ้กุ้งมังกรพี่น้องกำลังหนึ่งห่อน ควนทุยๆเลย ปูดำอยู่ชั้นล่างเตะ
อืม
มันเสียชีวิตแล้ว
ไม่เหลือ
ปูมาเอาไปนอกน้ำแข็งในตู้เย็นแล้ว มาเด้อพี่น้องมากิน กุ้งมังกรนะคะ ปูดำปูดำอยู่ชั้นล่างพี่น้อง สุกแล้ว สุกหรือยังมันคือบนชั้นเหลือง กุ้งมังกร เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆน้ำแม่ไก่มื้อนี้พี่น้องก็สิมีปูดำนะจ๊ะมีกุ้งมังกรแล้วก็มี หอยแครงนะจ๊ะซื้อมาบ่ได้เฮ็ดหมดเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าย่านกินบ่หมดเนาะ ไอ ปูม้าแม่ไก่เอาอัดใส่ช่องฟรีซไว้แต่เฮ็ดกินมื้ออื่นอีกเนาะจ้ะนอกน้ำแข็งเลยนอกช่องฟรีซไว้เลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้หอยนางรมนะจ๊ะ
แช่น้ำโซดา
แช่น้ำโซดาไว้ มาแซ่บๆน้ำกันจ้า อันนี้ผักจากสวนนะคะ ผักจากสวน
มี